รู้ไหมครับว่าเรือสำราญหนึ่งลำเนี่ยใช้ไฟฟ้าเท่ากับ 5 อำเภอเลย ยกตัวอย่างเรือ Radiant of the Sea ที่ผมอยู่เนี่ยใช้ระบบผลิตไฟฟ้าแบบผสมผสานระหว่างกังหันก๊าซและไอน้ำหากเรือใช้กำลังไฟฟ้าเต็มที่ตลอด 24 ชั่วโมง จะมีการใช้ไฟฟ้าประมาณ 1,387 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อวันเลยครับ เทียบเท่ากับอำเภอขนาดกลางที่มีประชากร 50,000 คน โดยบวกการใช้ไฟโรงเรียน โรงพยาบาล สำนักงานอุตสาหกรรมขนาดย่อม อำเภอขนาดกลางเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ 200ถึง250 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อวันครับ นั่นเท่ากับการใช้ไฟฟ้า 5-7 อำเภอรวมกันเลยทีเดียวต่อ 1 วันครับ บนเรือใช้ไฟฟ้าหนักกับอะไรบ้าง ระบบปรับอากาศทั่วเรือครับ ระบบน้ำอุ่น ห้องพักแขก 1,071 ห้อง ห้องพักลูกเรือ 400 กว่าห้องครับ ระบบนำร่องระบบดาวเทียมลิฟต์บนเรือทุกตัวครับ โรงละครแสงสีเสียงบนเรือเวทีทั้ง 5 เวทีบนเรือครับ ระบบของร้านอาหารต่างๆ ระบบความปลอดภัยบนเรือ ระบบกำจัดของเสียบนเรือและอื่นๆอีกเยอะมากครับ แน่นอนว่าใช้เชื้อเพลิงมหาศาลมากๆ และไฟฟ้าไม่เคยดับแม้แต่วินาทีเดียวครับ รวมถึงอินเทอร์เน็ตดาวเทียมบนเรือครับ เป็นระบบ Wi-Fi ทั่วเรือ กลับมาห้องเทรดหาค่าอินเทอร์เน็ตนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะข้ามมหาสมุทรกันแล้ว นี่เป็นกระเป๋าที่ 2 ผมนอกจากเงินเดือนบนเรือนะ ที่ผมเทรดเนี่ยเป็นของ Binary นะครับ สัญญาณที่ใช้ในการเทรดแบบไม่ต้องวิเคราะห์เองของ Sixy ครับเหมือนเดิม พอร์ตผมค่อนข้างจะใหญ่นะลงใน volume ที่สูงได้ ผมเข้ามาสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเท่านั้นครับช่วงนี้ เอาจังหวะดีๆเลย ใครอยากเทรดเนี่ยไปศึกษาให้มีความรู้ก่อนนะครับ แล้วตัวสัญญาณเนี่ยค่อนข้างแม่นมากครับ นี่อย่างวันนี้ 97 ดอลลาร์ครับ หรือประมาณ 3,200 ไทยครับ ใครสนใจเนี่ยมีลิงก์กลุ่มเรียนฟรีอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ กดที่คำว่าเกาะที่อยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากดไปแล้วก็จะไปเจอกับวิดีโอยาวครับ หลังจากนั้นกดไปที่คำว่าเพิ่มเติมที่คำอธิบายใต้คลิป ก็จะเห็นคำว่าลิงก์กลุ่มศึกษาครับ กดเข้าไปได้เลยครับ ถ้ากดไปแล้วไม่เจอให้ไปที่จุด 3 จุดขวาบนแล้วเลือกเปิดในเบราว์เซอร์ครับ